หนึ่งเพลง กับเพลงหอนำ จะได้จำได้ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ ต้องหาผู้ช่วยคุณครูมองไม่เห็น อ่าเพลงอยู่ที่เพลงเพลง สิบสอง อ่ะพร้อมหรือยัง อ่ะเพลงมาแล้วค่ะ อ่ะร้องเพลงนะคะวันนี้เราไอ้ร้องเพลง ทวนเรื่องราวที่เราเรียน อ้าวร้องได้ไหมคะ อ่าแล้วให้จำว่าคำที่หอนำนะคะหอจะนำอักษรต่ำเดี่ยวเท่านั้นเข้าใจไหมคะ อ่าเราอ่านออกเสียงแค่ พยางค์เดียวต่อไปจะเป็นอักษรนำสองพยางค์อักษรนำสองพยางค์ ยังจำเพลงได้ไหมคะ แก้ไขนิดหนึ่งบังเอิญว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้ายังจำได้เพลงอักษรนำของคุณครู มีที่ผิดพลาดไปนิดนึงบังเอิญว่าคุณครูใช้ หนังสือเพลงเล่มเก่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ ดูนิดนึงนะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณครู คุณครู อะไรเอ่ยรองศาสตราจารย์ปิตินันท์นะคะ สุทธสารคุณครูอาจารย์อยู่ภาควิชาครุศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะและเพลงเพลงเล่มนี้คุณครูนำมาใช้แต่บังเอิญว่าเพลงเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วจะเป็นเพลงที่เป็นเนื้อหาเก่าแล้วคุณครูก็ยังไม่ได้ปรับปรุงแต่คราวนี้เอามาใหม่แล้วนะคะผิดพลาดอยู่นิดนึงที่ตรงอักษรนำสองพยางค์หลายคนนะคะคุณครูหลายท่านอาจจะสงสัยว่าคำว่าแสดงใช่เป็นอักษรนำไหมนะคะ จริงๆแล้วคำเหล่านี้นะคะที่อยู่ในเพลงของสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่คุณครูให้ดูนะคะบางคำไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีตัวที่ ตัวที่ ตัวที่ ตัวหน้ามาช่วยนั่นเองอย่างเช่นตัวสอสอเสือซึ่งเป็นอักษรสูงกับตัวบอใบไม้ซึ่งเป็นอักษรกลางนะคะอย่างนี้เราเรียกไม่ใช่แต่เราเรียกคำที่ไม่มี ไม่มีสระอะแต่อ่านออกเสียงสระอะนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอักษรนำจะต้อง ตัวหน้าจะต้องมีส่วนมาช่วยนั่นเองอ่ะทีนี้ครูมาให้ดูนิดนึงเพราะว่า แก้ไขข้อผิดพลาดนะคะแล้วก็กราบขออภัยด้วยนะคะคุณครูปลายทางหลายท่านโทรมาท้วงนะคะอ่ะมาดูนิดนึง อ่ะพร้อมหรือยัง จำได้ไหมคะ อ้าวอักษรนำเพลงนี้ครูเปิดเพลงให้ฟังเลยได้หรือเปล่า อ้าวถ้าเปิดเพลงให้ฟังได้ เดี๋ยวต้องหาก่อนนะคะ ที่ สิบ อ่านิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้แก้ไขไปด้วย ฟังเพลงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะบอกว่ามันแก้ไขตรงไหน
เพลงมาตราตัวสะกด
อ้าวเป็นมาตราตัวสะกดสักครู่
เพลงอักษรนำ อักษรนำจำเอาไว้ในคำไทยมีหลายอย่างพยัญชนะอ่านว่าต่างมาร่วมใช้สระเดียวกัน ดูดูดูให้ดี ดูดูดูให้ดีดูให้ดีคำนั้นเมื่อมารวมกันอ่านเป็นสองพยางค์ขยันพนอมชะไหน จำจงดีมีเสียงอาพยางค์หน้าเสมอไปมีเสียงอาพยางค์หน้าเสมอไป อักษรนำจำเอาไว้หอนั่นไง ก็นำได้อีกตัวอนั่นไซ อยากอยู่อย่าไปคืออนำยอ ดูดูดูให้ดี ดูดูดูให้ดีดูให้ดีคำใด หอนำอนำอ่านเพียงพยางค์เดียว นะ นี้หนู จำจงดีถ้าหอนำอ่านเพียงพยางค์เดียวถ้าหอนำอ่านเพียงพยางค์เดียว
เอาละค่ะ เพลงจะอยู่ที่สไลด์นี้นะคะที่ผิดนะคะคุณครูแก้มาให้แล้วขยันถนอมไฉนนะคะเมื่อก่อนมันจะเป็น พยานพนอม พยอมนะคะไม่ใช่อันนี้ครูแก้มาให้แล้วนะคะเพลงที่คุณครู เจ้าของบทเพลงนะคะเขาแก้ไขมาให้แล้วครูแก้มาให้แล้วเพราะฉะนั้น อย่าจำผิดๆไปนะคะเอาของถูกมาให้แล้วทีนี้มาฝึกอ่านค่ะ คำที่มีรูปอะแต่ออกเสียงสระอะกึ่งเสียงคำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่า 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 อร่อยคำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่า คำนี้ค่ะ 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 โอ้โหอ่านได้ไหมคะ อ้าวถ้าอ่านได้แล้วคราวนี้ ถึงเวลาที่เด็กๆทดสอบได้ไหมเนี่ย อ่าหยิบสมุดขึ้นมาค่ะเขียนข้อหนึ่งทดสอบกลางหน้ากระดาษเขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้า ครูจะเริ่มข้อที่หนึ่งได้ยังคะ เวลาของเราใกล้จะหมดแล้วค่ะ เอามาแล้วค่ะคำว่าสนุกอยู่ในมาตราได้คำว่าสนุกสนุกสนุก เมื่อสนุกแล้วต้องรู้ด้วยต้องทราบด้วยนะคะว่าอยู่ในมาตราอะไร ได้ยังคะ ข้อที่สองข้อที่สองค่ะ ในใครยังไม่เสร็จบ้างคะ อ้าวข้อที่สองคำนี้ค่ะกับ ข้อใดเป็นคำที่อยู่ในแม่กฎทั้งหมดอ่า ลองดูสิ คุณครูเร่งเต็มที่แล้ว ข้อที่สี่ค่ะ ฉันช่วยเพื่อนเก็บจุดๆเพื่อให้โรงเรียนสะอาดเก็บอะไรเอ่ยให้โรงเรียนสะอาด ข้อสุดท้าย ได้ยังได้ยัง ข้อสุดท้าย พี่ของฉันเป็นคนอ่าเป็นคนยังไงกขอขอ เรียนหนังสือเก่งเนี่ยเป็นยังไงนะอ่าเรามาดูเฉลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนว่าข้อที่หนึ่งน่าจะอยู่ที่ตัวไหนคะ อ้าวคำว่าสนุกอยู่ในมาตราแม่ กค่ะ ข้อที่สองข้อใดเป็นคำที่อยู่ในแม่กฎทั้งหมดคำไหนคะ ขอไข่ค่ะ ข้อที่สามคำหอนำอยู่ในแม่กอกาแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้น กอไก่ค่ะ ข้อที่สี่ฉันช่วยเพื่อนเก็บจุดๆเพื่อให้โรงเรียนสะอาดเก็บอะไรคะ ไหนใครเก็บถนนบ้าง อ่าเก็บถนนเอาไปเก็บเก็บสนามเอาไปทิ้งเพราะฉะนั้นเก็บอะไรคะ เก็บอุ้ยตายคุณครูเฉลยผิดเก็บอะไรคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงค่ะลูกเดี๋ยวนิดนึง สนุกจัดลืมคุณครูลืมเก็บอะไรคะคุณครูเก็บถนนไปทิ้งซะแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยว่าเก็บอะไรคะ เก็บขยะค่ะแล้วข้อสุดท้ายพี่ของฉันเป็นคน พี่ของฉันเป็น
คน เป็นคน ฉลาดใช่หรือเปล่าไหนใครคิดว่าเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นเอาฉลาดไป อ่าเมื่อสักครู่นี้เป็นไงคุณครูจะเก็บถนนเอาไปทิ้งหรือเก็บสนามเอาไปทิ้งแล้ว อ่าเก็บสนามไปทิ้งจริงๆแล้วต้องเก็บอะไรคะไปทิ้ง อ่าของที่เราไม่ต้องการของที่ไม่มีประโยชน์แล้วต้อง อ่าเก็บไปทิ้งนะคะเอาล่ะวันนี้เพลงในบทเรียนก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวภาษาไทยนะคะในเรื่อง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 ร้อยแก้วน่าอ่านนะคะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ